ครับเรามาดูประโยชน์ของชะพลูกันนะครับ ชะพลูนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เช่นการ ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีรสเผ็ดนะครับ ช่วยให้เจริญอาหารได้มากขึ้น ชะพลูมีเบต้าแคโรทีนครับ ช่วยในการบำรุงสายตาด้วยนะครับ ช่วย ยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ด้วย ช่วยรักษาโรคเบาหวาน แล้วก็เป็นยาบำรุงธาตุนะครับ แก้ธาตุพิการ บำรุงกระดูกและฟันนะฮะ ช่วยในการ ละลายเสมหะ การขับเสมหะ แล้วก็ การขับเสมหะออกทางอุจจาระได้ด้วยนะครับ ช่วยในการขับถ่าย ช่วยในการแก้โรคบิดได้ด้วยครับ แล้วก็ช่วยในการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลมในลำไส้ รากชะพลูเป็นส่วนหนึ่งในการผสมทำ สมุนไพร เป็นยาแผนโบราณนะครับ เพื่อช่วยบำรุงธาตุ เมนูใบชะพลูก็มีหลายอย่างนะครับ เช่นว่า แกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงหอยขม ต้มยำปลาทู แกงอ่อมนะครับ แล้วก็ผัด ปลาใบชะพลูนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับของใบชะพลู ยังไงก็ หารับประทานได้นะครับ หาได้ไม่ยาก แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ